สวัสดีค่ะทุกคน ครูมะปราง Power Inside Out มาแล้วค่ะ ตามที่บอกไว้นะคะว่าวันนี้จะมาไลฟ์นะคะ ในหัวข้อที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ก็คือหัวข้อ Diet จิตชนะเกมชีวิตลิขิตโชคชะตานั่นเองค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นครูขอเช็คก่อนนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเข้าไปในทาง Facebook Live แล้วหรือยังนะคะ โอเค อ่ะ คุณครูเช็คแล้วนะคะว่าตอนนี้ไลฟ์บนหน้าจอเรียบร้อยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องนะคะ เพจของครูมะปราง Power Inside Out เป็นช่องที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถดึงพลังในตัวเองออกมาใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยกว่าที่เราเนี่ยจะสามารถดึงศักยภาพในตัวเองออกมาได้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องฝึกโลกภายในของเราให้แข็งแกร่งก่อน ก่อนที่เราจะก้าวออกไปสู่โลกภายนอกและสำเร็จในแบบที่เราต้องการค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยค่ะไอตัว Diet จิตตัวเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลย เพราะว่าปัจจุบันเนี้ยค่ะ ทุกวันนี้เราเสพสื่อที่เป็นด้านลบมากมาย ทำให้เราเนี่ยมี mindset ลบๆ ทำให้เรารู้สึกว่าเราเนี่ยมีข้อจำกัดในการที่จะก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆ เพื่อไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการ ดังนั้นเนี่ยวิธีการที่ครูจะสอนในวันนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณได้ ซึ่งจะบอกว่าครูเองเนี่ยก็เปลี่ยนตัวเองมาแล้วเหมือนกันค่ะ ด้วยเทคนิคเหล่านี้ ซึ่งจะบอกว่าเด็ดจริงๆค่ะ อ่ะ มาดูเลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ที่ครูจะบอกก็คือ อันที่หนึ่งคือเราเนี่ยห้ามคิดลบนะคะ เบอร์ที่หนึ่งห้ามคิดลบ เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่เราคิดลบปุ๊บ พลังงานในตัวของเราเนี่ยก็จะตกลงนะคะ เราก็จะดึงดูดสิ่งลบเข้ามา อันนี้เคยได้ยินเรื่องของกฎแรงดึงดูดไหมคะ เวลาเราคิดเรื่องลบเนี่ยค่ะ เป็นการที่เราเหมือนส่งพลังงานลบๆออกไปสู่โลกภายนอก ทำให้เราเนี่ยค่ะ ดึงดูดสิ่งลบๆเข้ามาเช่นกัน ให้คุณลองสังเกตดูนะคะ ถ้าช่วงไหนคุณเนี่ยคิดลบกับชีวิตนะ แล้วก็คุณก็จะเห็นว่าจะมีเหตุการณ์ที่มันแย่ๆเนี่ยผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณมากขึ้นเข้าไปอีก แต่ทางกลับกันนะคะ ถ้าคุณอยู่ในช่วงอารมณ์ที่คุณมีความสุข คุณก็จะมีเรื่องดีๆเนี่ยผ่านเข้ามาในตัวของคุณมากมาย ซึ่งอันนี้แหละค่ะ เขาเรียกว่ากฎแรงดึงดูดหรือว่า law of attraction นั่นเอง ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณอยากจะเริ่มที่จะลิขิตโชคชะตาตัวเอง เพื่อกำหนดเป้าหมาย กำหนดความสำเร็จเนี่ย คุณจำเป็นจะต้อง หยุดความคิดของคุณให้ได้ค่ะ จริงๆไม่เชิงหยุดหรอก ต้องบอกว่าให้คุณเนี่ยจับสติมากกว่า คือเรามีสติกับการรับรู้ของเรา กับความคิดของเราว่าเออเนาะ ตอนนี้เราคิดลบแล้วเนี่ย เราต้องกำจัดอารมณ์เชิงลบของเราให้ได้ ซึ่งเทคนิคในการกำจัดอารมณ์เชิงลบหรือความคิดลบเนี่ยคือจริงไม่ใช่กำจัดนะคะแต่เป็นการที่เราเฝ้ามองอ่าเหมือนในทางพุทธศาสนาที่เขาบอกว่าให้เราอ่ะรับรู้ถึงอารมณ์คือเราอ่ะไม่ได้ไปผลักไสอารมณ์นะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราผลักไสอารมณ์เนี่ยเท่ากับว่าเรายิ่งไปจับจ้องกับอารมณ์นั้นอารมณ์นั้นมันก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นนะคะดังนั้นให้เราเป็นคนเฝ้ามองเหมือนเป็นคนที่สามอีกคนหนึ่งที่มองตัวเองว่าเฮ้ยตอนนี้เรามีอารมณ์โกรธนะตอนนี้เรามีอารมณ์ไม่พอใจนะเราลองเฝ้ามองดูซิลองดูอารมณ์นั้นซิเออเอ๊ะมันมันทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมันแย่ลงยังไงบ้างแล้วอารมณ์นั้นนะคะมันก็จะค่อยๆลดลงนั่นเอง สวัสดีค่ะมีคนเข้ามาใหม่ด้วยคอมเมนต์ทักทายกันได้นะคะมาเลยมาดูหัวข้อที่สองกันนะคะหัวข้อที่สองเนี่ยอ่านี้ครูจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ อันนี้เป็นรูปของ vibration นะคะก็คือเราจะมีอารมณ์ต้องห้ามและอารมณ์ด้านดีที่เราควรจะมีค่ะให้ทุกคนลองสังเกตนะคะอารมณ์ที่อยู่ทางด้าน ทางด้านซ้ายมือนะคะอ่า upward spiral อันนี้ข้างบนสุดเนี่ยจะเป็นอารมณ์แห่งความสุขค่ะมีความสุขการมี passion อ่าการมีความกระตือรือร้นความ positive ความเชื่อที่เป็นด้านดีต่างๆเนี่ยคือเราจะอยู่ทางด้านบนนะคะแต่มาลองมาดูฝั่งขวามือฝั่งขวามือเนี่ยเขาเรียกว่า downward spiral ก็คืออารมณ์เชิงลบทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นความเบื่อความมองโลกในแง่ร้ายความวิตกกังวลรู้สึกผิดหวังรู้สึกสงสัยรู้สึกโกรธรู้สึกอยากจะแก้แค้นอิจฉาริษยารู้สึกกลัวรู้สึกไม่พอใจในชีวิตทั้งหลายเนี่ยค่ะอยู่ในฝั่งขวาทั้งหมดซึ่งเป็นฝั่งที่เราไม่ควรจะไปอยู่ในอารมณ์นั้นดังนั้นนะคะตัวนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยโฟกัสให้ดีเลยว่าเออเราจะอยู่ทางด้านซ้ายมือเท่านั้นนะคะเพื่ออะไรเพื่อที่ว่าอารมณ์ของเราที่ดีเราจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะถ้าสมมติใครอยากจะได้รูปนี้ก็ก็สามารถบอกครูได้นะคะเดี๋ยวครูจะแชร์ให้ซึ่งอันนี้เครดิตมาจากอับราฮัมฮิกส์นะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างถัดมาเลยนะคะ ไม่ใช่ตัวอย่างถัดมาสิต้องบอกว่าข้อถัดไปดีกว่านะคะข้อถัดไปก็คือทุกครั้งที่เวลาเราคิดลบนะคะครูแนะนำว่าให้เราลองใช้เทคนิค ในการที่อาจจะเป็นการเปลี่ยนโฟกัสค่ะอาอาจจะเป็นเปลี่ยนโฟกัสคิดถึงเรื่องดีๆเรื่องที่เราต้องการปรารถนาหรืออาจจะใช้เทคนิคในเรื่องของการดีดหนังยางนะคะเอ่อน่าจะเคยได้ยินของเรื่องหนังยางชื่ออะไรนะหนังยางรัดใจใช่ไหมที่เวลาเราใส่ไว้ที่ข้อมือค่ะแล้วเวลาเราคิดลบเนี่ยให้เราดีดข้อมือตัวเองเพื่อให้รู้ว่าโอโอเคตอนนี้เรากำลังคิดลบอยู่เราไม่ควรจะ อยู่ในอารมณ์นั้นนานนะคะหรือจะใช้อะไรอย่างอื่นก็ได้อย่างเช่นการแบบว่าเออโอนเงินให้พี่สาวอะไรแบบนี้ค่ะก็จะสามารถทำให้เราเนี่ย มีสติรับรู้ว่าเออตอนนี้อารมณ์เชิงลบเนี่ยเราไม่ควรจะใช้แล้วนะนะคะโอเคคราวนี้นะคะถัดมาเลยถัดมา เรามาดูกันเลยพอเราจับอารมณ์เชิงลบของเราได้แล้วเนี่ย ครูแนะนำว่าเราควรจะใช้เรื่องของกฎการแทนที่ค่ะแน่นอนว่าเวลาในแต่ละช่วงเวลาของเราเนี่ยเราจะมีอารมณ์ใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยการที่เราจะผลักเอาอารมณ์เชิงลบออกเนี่ยเราจำเป็นจะต้องหาอารมณ์เข้ามาแทนที่ด้วยซึ่งอารมณ์ที่เราจะเข้ามาแทนที่เนี่ยก็ต้องควรต้องบอกว่าควรจะเป็นอารมณ์เชิงบวกนั่นเองค่ะอารมณ์เชิงบวกอาจจะให้เราลองคิดนะคะในในสิ่งที่เราปรารถนาสิ่งที่เราต้องการนะคะหรือจะเป็นด้วยความความรักอะไรพวกนี้นะคะก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยเปลี่ยน state นะคะจากอารมณ์เชิงลบเนี่ยกลายเป็นอารมณ์เชิงบวกได้เช่นเดียวกันค่ะ โอเค คราวนี้นะคะ แต่ถัดมาเลย อันนี้อันนี้ครูจะบอกว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะคือกฎที่เขาบอกว่าให้เราลองตั้งคำถามดูว่าถ้าสมมติวันนี้ฉันเป็นไอดอลของฉันอ่าเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะมีไอดอลส่วนตัวถูกไหมคะเออถ้าสมมติว่าไอดอลของคุณเนี่ยเขาเจอเหตุการณ์แบบนี้ เขาจะคิดยังไงเขาจะทำยังไงเขาจะเกิดอารมณ์ยังไง อ่าอย่างเช่นเอ่อสมมุติว่าครูมีมีไอดอลเป็นอาจารย์บัณฑิตนะสมมุติเป็นอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีนะคะซึ่งเอ่อท่านก็เขาก็แบบอารมณ์ดีใช่ไหมคะเราก็ลองคิดซิเอ๊ะถ้าฉันเป็นอาจารย์บัณฑิตเนี่ยเราจะคิดยังไงดีนะคะอ่าเป็นต้นนะอ่าทีนี้ถัดมาค่ะ ข้อถัดมา จงไม่อนุญาตให้ตัวเองพูดเรื่องลบนะคะโอ๊ยรบรอเรือมาแล้วนะคะ ไม่อนุญาตให้ตัวเองพูดเรื่องลบค่ะซึ่งอันนี้สำคัญมากๆเลยเวลาที่เราพูดเรื่องลบๆมันคือการที่เราเอา energy ลบๆเนี่ยใส่เข้ามาในตัวเองค่ะให้ลองสังเกตดูนะเวลาเราพูดเรื่องลบไม่ว่าจะเป็นแบบพูดเรื่องลบกับเหตุการณ์ในชีวิตให้คนอื่นฟังพูดเรื่องนินทาชาวบ้านเราเนี่ยก็จะอยู่ในอารมณ์เชิงลบอยู่แล้วเราก็เรายิ่งเวลาเราคิดถึงอดีตนะคะอดีตที่แบบเป็นเรื่องไม่ดีอ่ะเราก็จะเหมือนกลับไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นใหม่เหมือนเราไป repeat เหตุการณ์ใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเล่าแล้วเล่าอีกนะคะแล้วเป็นยังไงคะ state of your mind ก็จะ กลับไปในอดีตเป็นอารมณ์เชิงลบที่คุณเองก็ไม่ได้อยากจะเป็นคุณไม่อยากจะพบเจอมันถูกไหมดังนั้นเนี่ยการที่เราจะหลีกเลี่ยงตัวเองไม่ให้พูดเรื่องลบเนี่ย ครูมองว่าเป็นไปได้เพราะว่าเรามีความสามารถในการควบคุมคำพูดของตัวเองนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่า อีกอย่างที่สำคัญเนี่ย เราก็ เรา เราควรที่จะหลีกเลี่ยงคนที่พูดอารมณ์ คนที่พูดเรื่องลบๆ เออ ด้วยนะคะ หรือว่ากลุ่มคนที่ชอบนินทาคนอื่นนะคะ เราก็ไม่ควรจะเอาอารมณ์เชิงลบเนี่ยเข้ามาในร่างกายของเรา ในสมองของเรา จิตใจของเรา เราควรจะคิดแต่ในเรื่องดีๆ เรื่องที่มันสร้างสรรค์ ที่มันเกิดประโยชน์กับตัวเองนะคะ นอกจากนี้นะคะ เราก็ ควรที่จะต้องตัดสินใจด้วย ตัดสินใจแล้วว่าวันนี้ฉันเนี่ยจะ Diet จิตของตัวเอง ฉันมีเป้าหมาย ฉันเป็นคนที่สามารถสร้างความฝันของตัวเองได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกอย่างที่สำคัญที่ครูจะบอกว่า อันเนี้ยเปลี่ยนความคิดครูมากๆเลย คือความคิดที่เราเลิกเป็นเหยื่อของเหตุการณ์ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่ในเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่ง เราเป็นเหยื่อของเหตุการณ์ คือเราเนี่ยโทษว่าเออเนี่ย เพราะ เพราะเหตุการณ์ เหตุการณ์เนี้ยเกิดอะ ฉันก็เลยรู้สึกแย่ ฉันก็เลยรู้สึกไม่ดี อย่างเช่น มีคนมาว่าเรา ทำให้ฉันแบบ โอ้โห วันนี้ฉันอารมณ์เสียทั้งวันเลยอะ ซึ่งอันเนี้ยค่ะ คือคุณกำลังเล่นบทละครเป็นเหยื่ออยู่ เป็นเหยื่อของเหตุการณ์ของคนรอบข้างที่เขาบอกคุณ โดยที่ตัวคุณเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ควบคุมชะตาชีวิตของตัวเอง ไม่ได้เป็นคนที่ควบคุมความคิดของตัวเอง แต่ถ้าวันนี้กลับใหม่ค่ะ ถ้ามีคนมาว่าคุณ มาด่าคุณ ทำให้คุณตอนแรกคุณอาจจะรู้สึกว่า หงุดหงิด หงุดหงิดเหลือเกิน หงุดหงิดเหลือเกิน แต่ว่าวันนี้ฉันตัดสินใจแล้วนะ ว่าฉันจะเป็นคนที่คุมเกมชะตาชีวิตของตัวเอง ดังนั้นฉันจะเลือกที่จะรู้สึกอีกแบบหนึ่ง รู้สึกดี รู้ ไม่ใช่รู้สึกดี ต้องบอกว่าเราเลือกอารมณ์ของเราได้ อ่ะ เขาว่าเรามา แล้วยังไง เออ แล้วยังไง เราก็แค่ไม่ต้องสนใจ หรือเราก็แค่ แผ่เมตตาให้เขาไป แล้วก็ลองดูซิว่า เออ ไอคนที่มาว่าคนอื่นเนี่ย จริงๆแล้วตัวเขาเองนั่นแหละ ที่ไม่มีความสุข ดังนั้นเนี่ย เราควรจะเมตตาเขาด้วยซ้ำ อันนี้มาปังพูดจริงๆนะ ลองสังเกตดูสิ อย่างเวลาเราว่าคนอื่นอย่างเงี้ย แสดงว่าตอนช่วงนั้นเราเองก็ไม่มีความสุข ถูกไหม เออ ครูพูดถูกไหม ถ้างั้นก็เหมือนกันค่ะ ถ้าใครเขามาว่าเรา เขาไปนินทาลับหลัง เขาไปว่าร้ายเรากับหัวหน้าหรืออะไรก็ตาม แสดงว่าตัวเขาเองนั่นแหละค่ะ เป็นคนที่ไม่มีความสุข ดังนั้นเนี่ยเราอย่าเอาพลังงานไปเสียกับคนเหล่านี้เลย แล้วก็อย่าไปเอาคำพูดของเขาเนี่ยมาทำให้ตัวเองรู้สึกด้อยค่า เพราะว่าคำพูดลบๆเหล่านั้นเนี่ยไม่คู่ควรกับคนพลังงานดีๆอย่างเรา ซึ่งจริงๆครูเองก็เคยเป็นคนคนหนึ่งที่แบบว่าเวลาเมื่อก่อนมีเวลามีใครมีคนว่าว่าครูนะ ครูจะเก็บมาคิดนะว่าเอ้ยเออว่ะเอ้ยหรือฉันมันไม่ดี หรือฉันมันแย่ ฉันมันนู่นนี่นั่น แล้วก็วนวนวนในหัว จนกลายเป็นว่าเราอ่ะกลายเป็นคนแบบ คิดวนคิดวนคิดแต่เรื่องลบๆ เราก็รู้สึกแย่วันนั้นก็แย่ไปหมดทั้งวันเลย เพียงเพราะคนคนหนึ่งมาพูดไม่ดีกับเรา ซึ่งครูมองว่ามันไม่ make sense เลยที่เราเนี่ยจะเอาวันทั้งวันที่ดีๆของเราเนี่ยค่ะ มาขึ้นอยู่กับคนลบๆคนหนึ่ง คนที่เป็นแบบเขาพูดเสร็จอะเขาก็ลืม เออเขาลืมไปแล้วเขาไม่รู้หรอกเขาพูดอะไร ใช่ไหมเออดังนั้นนะคะ วันนี้คุณสามารถควบคุมชะตาชีวิตของตัวเองได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันนะคะว่าเมื่อกี้ครูบอกอะไรไปแล้วบ้าง เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งนะคะ ก็คือคุณต้องห้ามคิดลบนะ ห้ามคิดลบ พอคิดลบได้แล้วเนี่ย คุณจะต้อง move หรือว่าเปลี่ยนโฟกัสทันที เบอร์สองก็คือเรื่องของ vibration นะคะ มันจะมีอารมณ์เชิงบวก แล้วก็อารมณ์เชิงลบเมื่อกี้ที่ครูขึ้นรูปใช่ไหมคะ อ่า รูปนี้นะคะ เอากลับขึ้นมาใหม่ อันนี้เราต้องเรียนรู้ก่อนว่ามีอารมณ์เชิงบวกอะไรบ้าง และอารมณ์เชิงลบอะไรบ้าง ที่เราควรจะหลีกเลี่ยง และเราควรจะ move ตัวเองไปอยู่ทางฝั่งด้านซ้ายมือ เพื่อให้เราดึงพลังงานดีๆ ดึงดูดสิ่งดีๆ แล้วเชื่อเถอะว่าเวลาคุณอารมณ์ดีเนี่ย อะไรดีๆก็เข้ามา เวลาคุณมองโลกในแง่ดีอ่ะ คุณจะเห็นโอกาสมากกว่าปัญหา และคุณก็จะสามารถไปถึงเป้าหมายที่คุณต้องการได้อย่างแน่นอนค่ะ ถัดมาเลยนะคะ ข้อที่สามก็คือ เวลาคุณคิดลบให้ลองใช้เทคนิคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการใส่หนังยาง การโอนเงิน หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนโฟกัสก็ได้อ่ะซึ่งการเปลี่ยนโฟกัสอีกอันหนึ่งที่ครูแนะนำก็คือการทำเป็น Vision Board นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอโทรศัพท์มือถือก็ได้อ่ะให้เราลองตั้งหน้าจอของเรานะคะ เซตภาพที่เราต้องการ อย่างเช่น อย่างเช่นตอนนี้ฉันต้องการบ้านหลังใหญ่ๆสักหลังหนึ่ง ก็ลองเซตหน้าจอมือถือเนี่ยเป็นรูปบ้านที่เราปรารถนาไว้เพื่อที่ทุกครั้งเนี่ยเราเปิดมือถือขึ้นมาเนี่ยเรารีมายตัวเองว่านี่แหละคือสิ่งที่ฉันคู่ควร ทำให้คุณสามารถเปลี่ยนโฟกัสจากความคิดลบเหล่านี้กลายเป็นคนที่คิดบวกแล้วก็คิดถึงอนาคตที่คุณต้องการได้ด้วยค่ะถัดมานะคะอันที่สี่นะคะก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณจับอารมณ์ได้ คุณต้องใช้กฎการแทนที่อ่ะกฎการแทนที่มีอะไรบ้าง ก็อย่างเช่นนะคะ เราอาจจะแทนที่ด้วยความฝันอ่ะสมมุติว่าวันนี้เราไปทะเลาะทะเลาะกับใครดี ทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานมาเออเรารู้แล้วโอเคตอนนี้ฉันโกรธนะแล้วก็แยกตัวออกมาก่อนอ่ะแล้วก็ลองคิดภาพถึงอนาคตที่เราต้องการ อะไรก็ได้ที่มันทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นอ่ะ วันนี้แบบ เอ้ย พอฉันคิดถึงเรื่องนี้แล้วฉันตื่นเต้นนะคะ ให้เราเปลี่ยนย้ายโฟกัสทันที หรือลองไปหากิจกรรมอะไรก็ตามที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกสบายใจ อย่าให้เราเนี่ยเอาอารมณ์ไปดิ่งอยู่กับอารมณ์เชิงลบนานๆนะคะ ถัดมานะคะ ถามคำถามว่า อันที่ห้านะ อันที่ห้า ถามคำถามว่า ถ้าฉันเป็นไอดอล ฉันจะคิดยังไง ฉันจะรู้สึกยังไง และฉันจะตอบโต้ยังไงนะ อ่า อย่างเช่น ถ้าคุณมีไอดอลเป็นใคร ก็แล้วแต่คนที่คุณชื่นชม คนที่เขาเก่งกว่าคุณเนี่ย ลองดูซิว่า เขาจะคิดยังไงนะ เขาจะตอบโต้ยังไงดีอะ โอ๊ย ถ้าเขาเป็นแบบว่า เขาเก่งเบอร์นั้นเลยอะ เขาจะ เขาตอบโต้เหมือนเราไหม เขาจะแบบว่าอารมณ์ไม่ดีก็ด่าคนตรงหน้าเลยไหม เออ หรือเขาจะแบบ คีปอารมณ์ เป็นผู้เฝ้ามองเหตุการณ์อย่างมีสติ เออ เป็นไง เป็นไง ดีกว่าไหม ดีกว่าไหม บางว่าอันนี้ดีนะ แล้วก็ถัดมานะคะ อันนี้สำคัญมากคือ ไม่อนุญาตให้ตัวเองพูดเรื่องลบ เออ การที่เราไม่อนุญาตให้ตัวเองพูดเรื่องลบเนี่ย คือดีจริงๆนะคะ เพราะว่าการที่เราอย่าลืมนะมันจะมีกฎอยู่กฎหนึ่งที่เขาบอกว่าถ้าเราคิดถึงเรื่องเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ย สิบเจ็ด วินาที เรื่องนั้นเนี่ยจะฝังเข้าไปยังจิตใต้สำนึกของเรา และยิ่งถ้าเราพูดเรื่องลบนะ ซ้ำไปซ้ำมา ไอ้คำพูดลบๆเหล่านี้ มันก็จะลงไปยังจิตใต้สำนึกของคุณ ทำให้มันแบบ มันลง มันลงไปแล้วก็คือมันลงไปเลยนะ มันเอาออกไม่ได้นะคุณ แต่เพียงแต่ว่าเราสามารถลดการคิดเรื่องเหล่านั้นได้ แต่ว่ากว่าจะเข้าถึงกระบวนการนั้นน่ะ เรามันก็ต้องใช้เวลาถูกไหมคะ ดังนั้นจะดีกว่าถ้าสมมติว่าวันนี้คุณเลือกที่จะไม่พูดเรื่องลบ ไม่เอาเรื่องลบๆไปใส่คนอื่น แล้วก็คุณไม่ได้เอาเรื่องลบมาใส่ตัวเอง เพราะคุณพูดเท่ากับคุณรีมายตัวเองทุกครั้ง ดังนั้นเตือนสติทุกคนนะคะ ใครคิดจะพูดเรื่องลบให้อุ๊ปส์ไว้ก่อน อุ๊ปส์ไว้ก่อนนะ อืมแล้วก็จากไอ้พูดเรื่องลบตัวนี้ก็โยงเข้าไปถึงเรื่องของการที่เราเป็นเหยื่อใช่ไหมอ่า ถ้าเราเป็นเหยื่อของเหตุการณ์ เราก็จะโทษทุกอย่างในชีวิต อ่า ดังนั้นจงเป็นผู้ควบคุมชะตาชีวิตของตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉันเป็นผู้เลือก และฉันก็สามารถควบคุมอารมณ์ ควบคุมความคิด และควบคุมอนาคตที่เราต้องการนั่นเองค่ะแล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญก็คือ คุณต้องหลีกเลี่ยงคนที่คิดลบกับคุณนะ อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นการทบทวนนะคะ ครูพูดอีกรอบหนึ่ง ทีนี้เนี่ย ครูก็จะมีเวิร์กช็อปให้พวกเรานะคะ สำหรับคนที่เข้ามาฟังไลฟ์ ไม่ว่าจะเข้ามาฟังตอนนี้หรือว่าฟังย้อนหลังนะคะ ก็คือครูอยากจะให้พวกเราเนี่ยลองเขียน ลองเขียนเวิร์กช็อปดูซิว่า เออ ความคิดเดิมที่ฉุดรั้งของคุณเนี่ยคืออะไรนะคะ อย่างเช่น เอ่อครูเคยเป็นคนที่ส่องกระจกกับตัวเอง แล้วก็บอกว่าฉันมันไม่สวย ฉันมันเป็นคนรูปร่างไม่ดี จริงๆนะ เออ ทีนี้ให้เราลองอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ลองสร้างตารางขึ้นมาบอกว่า แล้วความคิดใหม่ ฉันคนใหม่ที่ฉันต้องการเนี่ย ไอ้ dream life เนี่ย ไอ้ dream yourself เนี่ย มันคืออะไร อ่ะ ครูก็จะเขียนว่า โอเค ให้กลายเป็นคนที่รักร่างกายตัวเอง ขอบคุณร่างกายตัวเอง ชื่นชมและภาคภูมิใจในตัวเอง ซึ่งอันนี้นะคะ ทุกคนก็สามารถปรับประยุกต์ได้นะคะว่าอะไรคือความคิดที่กำลังฉุดรั้งชีวิตของคุณไม่ให้ไปต่อในแบบที่คุณต้องการนะ อันนี้อยากให้ทุกคนนะลองไปเขียน reflect ลอง list ออกมาซิว่าไอ้ความคิดที่ฉุดรั้งชีวิตของคุณตอนเนี้ยที่ทำให้คุณมีชีวิตในแบบที่คุณไม่ต้องการเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วฉันคนใหม่ ชีวิตใหม่ของฉันเนี่ย ฉันต้องการแบบไหนนะคะ โอเค ประมาณนี้นะ ก็วันนี้ก็เป็นไลฟ์ เป็นไลฟ์แรกในรอบหลายเดือนนะคะ ที่ครูเองเนี่ยก็ไม่ได้ไลฟ์มาเท่าไหร่นะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยพร้อมแล้วนะคะ ที่จะกลับมาไลฟ์เพื่อที่จะส่งมอบความรู้นะคะ ที่ครูเองเนี่ยศึกษาเรื่องพวกนี้มา ซึ่งครูรู้สึกว่ายิ่งศึกษาเรื่องเหล่านี้เนี่ย ความคิดและการกระทำของครูเนี่ย มันเป็นทิศทางที่ดีขึ้น ครูมองโลกในแง่ดีมากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าจิตใจเราเบาสบาย จากเมื่อก่อนเนี่ยครูเป็นคนที่เครียดง่ายมากๆนะคะ มีเรื่องอะไรนิดหน่อยกระแทกจิตใจก็รู้สึกเครียด รู้สึกเอาความคิดมาวนๆๆ รู้สึกหาทางออกกับชีวิตไม่ได้ แต่พอหลังจากที่มาศึกษาเรื่องเหล่านี้ค่ะ ทำให้เราเนี่ยเป็นผู้ที่เลือกความคิด เป็นผู้ที่เลือกชีวิต แล้วครูก็รู้สึกว่าอารมณ์ของครูเนี่ยดีขึ้นมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมองตัวเอง การมองคนรอบข้าง หรือกับสถานการณ์ต่างๆ ซึ่งครูเองเนี่ยก็มีเป้าหมายในการที่สร้างเพจนี้ขึ้นมาเพื่อแชร์ประสบการณ์ เพื่อแชร์ความรู้ในสิ่งที่ครูเนี่ยได้ผ่านมา สิ่งที่ครูเนี่ยได้เรียนรู้มา อยากให้ทุกคนที่เข้ามาฟังเนี่ยได้รับประโยชน์อย่างแท้จริง แล้วก็สามารถดึงศักยภาพในตัวเองออกมาได้ เพราะอย่าลืมว่าการที่เรายังเป็นคนเดิมแบบเดิม ไม่สามารถเปลี่ยนตัวเองได้เนี่ย มันเป็นเพราะว่าโลกภายในของคุณเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง เพราะคุณยังติดบล็อกติดบล็อกในตัวที่ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถก้าวเดินออกมาได้ ดังนั้นนะคะ จะดีกว่าไหม ถ้าก่อนที่คุณจะตั้งเป้าหมายที่มันสูงๆเนี่ย แล้วคุณก็ไปไม่ถึงสักที แล้วคุณก็ท้อ ท้อเพิ่งเริ่ม แล้วคุณก็ท้อ แล้วคุณก็เลิก แล้วคุณก็เริ่มใหม่ แล้วคุณก็ท้อ แล้วคุณก็เลิก ถ้าคุณกลับมาวันนี้ คุณกลับมาเปลี่ยนโลกภายในของคุณให้มันแข็งแกร่งก่อน ให้มันดีไปก่อนเนี่ย ครูบอกเลยว่าคุณทำอะไรอ่ะ คุณก็สำเร็จแน่นอนอ่ะ เออ มันไม่มีหรอกไม่สำเร็จอ่ะ มันอยู่ที่นี่ ใจ ใจของคุณ ความคิดของคุณ และการลงมือทำของคุณนะคะ ก็ไลฟ์วันนี้นะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันนะคะ ถ้าใครเนี่ยได้ลองทำเวิร์กช็อปที่ครูให้ไปแล้ว ก็อย่าลืมนะคะ ถ้าได้ผลลัพธ์ยังไง สามารถส่งคอมเมนต์หรือว่าส่ง inbox มาได้เลย ครูยินดีมากๆนะคะ ที่จะตรวจการบ้าน จะตรวจการบ้านเวิร์กช็อปนี้ หรือว่าจะมาแชร์ก็ได้ว่า เออ พอลองทำเวิร์กช็อปนี้เนี่ย เออ คุณมีความคิดที่เปลี่ยนไปยังไงบ้างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ ในสัปดาห์หน้า สัปดาห์หน้าเนี่ยน่าจะเจอกันวัน น่าจะไม่วันพุธก็วันศุกร์นะคะ เดี๋ยวครูเนี่ยก็จะมาไลฟ์ น่าจะเป็นช่วงเวลาประมาณนี้เลย ถ้าใครว่างๆนะคะ ก็สามารถแวะเข้ามานะ เข้ามาทักทายครูตอนไลฟ์ได้เลย วันนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกวันวันที่ดี เพราะพลังในการสร้างอยู่ในตัวคุณ วันนี้สวัสดีค่ะ